สวัสดีครับผมวันนี้เรามาเจอกันอีกหนึ่งคลิปหนึ่งงานเคสนะครับกับงานแก้ไขปัญหาเครื่องยนต์ เขย่า สั่น เขกเป็นบางครั้งสังเกตนะเครื่องยนต์จะเขย่ามากเลยเห็นไหม แต่ว่าเสียงเครื่องยนต์บางครั้งมีเขกนะคันนี้ออกไปวิ่งทดสอบมาแล้วควันกลบถนนเลยนะควันดำท่วมถนนเลยนะ นี่นะ นี่อาการเครื่องสั่นนะเขย่าด้วยนะครับ ไปดูค่าสดด้านในกันนะคันนี้ Isuzu d-max 4JK1 นะเดี๋ยวผมเบิ้ลด้านหลังให้ดูก่อนให้ดูควันนะ ตอนนี้ไม่ออกนะแต่เวลาขับควันกลบถนนเลยนะ ทีนี้มาดูค่าสดของหัวฉีดกันนะอันนี้ FC ตามมาจาก YouTube นะ เห็นไหม3 2 หัวนะ ทั้งรั่ว ทั้งตันนะกับเคสนี้เดี๋ยวเราแก้ไขให้นะครับ ในการถอดหัวฉีดนะออกมาทำการ ซ่อมนะครับเปลี่ยนปลายนะชัดเจนเลยนะครับ เห็นไหมฮะ นี่นะ ภาพก็จะไม่ค่อยชัดเท่าไหร่มันย้อนแสง เนี่ยเห็นแล้วนะ หัว1กับหัว3นะครับ ทั้งบวกทั้งลบนะคือ มีตันและรั่วนะครับชัดเจนนะเดี๋ยวเราจะ ถอดหัวฉีดออกมาทำการเทสให้ดูนะครับกับเคสนี้นะ สอบถาม FC นะครับว่า หัวฉีดเคยซ่อมมาแล้วนะเปลี่ยนหัวมาหนึ่งหัวนะครับ เปลี่ยนปลายมาหนึ่งหัวนะหัวที่4นะที่สอบถามมานะครับ ให้ทีมงานมืออาชีพเรานะ เลือกมานะหรือบ่อยนะครับ จำน็อตได้หมดทุกตัวแล้วมั้งเครื่องยนต์เนี่ย คันนี้มีรอยไหม้ ตรงเฟืองเนาะ แต่ไม่ใช่ปัญหานะครับ ปัญหาของเราคือเครื่องยนต์เขย่านะครับ ดูน้ำมันก็ ที่ฉีด ขึ้นมาเนาะน้ำมันเครื่อง ก็ทั่วอยู่ปั๊มน้ำมันไม่มีปัญหา สังเกตง่ายๆเลยนะ หัวฉีดก็ไม่ได้รั่ว แรงอัดจากห้องหมอไหม้ไม่ได้รั่วออกมานะคันนี้นะ เอาเดี๋ยวมารอดูนะว่า-3 บวก 3นะสูบ1 2 3 4ที่เห็นเลยสูบที่1แล้วก็สูบที่3นะครับที่เป็นปัญหานะครับเยอะมากนะ ถ้า5เนี่ยสตาร์ทไม่ติดแล้วนะครับ ล็อกไปเลยนะ มาดูนะ คลิปผมก็จะ รวบรัดตัดตอนนะครับ แต่ว่า จะเอาแต่จุดที่สำคัญสำคัญลงนะ จะไม่ค่อยอ้อยอิงเท่าไหร่นะ กดดูนะ เห็นไหมหัวนี้ตันนะหัวหนึ่ง เห็นเข็มไหลกลับไหม โคตรไวอ่ะ นี่นะเข็มติดเข็มตายนะทำให้น้ำมันไหลกลับไวนะครับเกิดช่องว่าง นะ ในเข็ม บอกไปหลายคลิปแล้วนะครับทีนี้ก็ ก่อน จะเปลี่ยน นะเดี๋ยวให้ดูปลายที่เราเปลี่ยนไปนะแล้วก็ดูเบอร์นะสำคัญ เบอร์ที่ใช้กับหัวฉีดตัวนี้ตัวเดิมเขานะวิ่งออกไปในควันดำกลบถนนเลยนะครับ เดี๋ยวถอดออกมาให้ดูนะครับ มาดูปลายเขานะ879ครับ879นี่หัวที่เขาเปลี่ยนมานะครับ ตัวนี้ไม่ใช่ของแท้นะครับ ชัดเจนนะครับ ที่ทำให้ควัน ดำนะครับ รถเขย่าสั่นเกนะครับ เดี๋ยวเราจัดการให้นะครับ เอาดูเข็มนะ เปลี่ยนปลายนะ เห็นไหม อึ๊บ อึ๊บ ร่วงช้านะครับชัดเจนนะครับ นี่ ดูปลายหัวฉีด เปลี่ยนใหม่นะ อันนี้ เปลี่ยนปลอก2ตัวนะครับ ทีนี้มาดูการยกนะ หัวฉีด ฉีดเนาะ เป็นรองเลยเห็นไหมเห็นไหม นี่คันนี้ประหยัดน้ำมันแน่นอนนะแล้วควันไม่ดำด้วยนะ เดี๋ยวเราจะเทสทั้ง4หัวแล้วนำไปใส่นะครับ ประกอบแล้วนะประกอบแล้วนะครับ เดี๋ยว ประกอบเสร็จรอฟังเสียงนะครับ แล้วทีมงานเราประกอบเสร็จหมดแล้วนะ น็อตแน่นทุกตัวนะครับ เอาลองดูเกียร์ว่างนะ <laughs> เอา รอแป๊บรอแป๊บกำลังมา ไอ้ยะ ชึ่งมาแล้วชึ่งมาแล้วรอแป๊บรอแป๊บรอแป๊บเดี๋ยวนิ่งเอง รอแป๊บเดี๋ยวนิ่งเองนี่เป็นไง เปิดแอร์แล้วนะเนี่ย เปิดแอร์สตาร์ทด้วยนะไม่ดีนะครับปิดแอร์ก่อนสตาร์ทเครื่องนะครับ จะไม่กินกำลังนะครับ นิ่งกริบเลยต่างจากภาพแรกเนาะ ภาพแรกเครื่องเขย่า สั่นนะบางครั้งเกกนะครับ จบที่หัวฉีดนะ เดี๋ยวไปดูค่าส่วนด้านใน ดับเครื่องก่อนดับเครื่องก่อน ดับทำไมอ่ะเดี๋ยวดูดิมีอะไรผิดพลาด อะไรเอ่ย โอ้สายพานหย่อนสายพานหย่อน เดี๋ยวตั้งสายพานก่อนนะครับ เดี๋ยวมาจับค่าสดนะครับเดี๋ยวผมเข้าเครื่องสแกนแป๊บหนึ่งนะครับ ทีมงานเรา ตั้ง สายพานเรียบร้อย นะทีนี้มาดู ผมอ่านโค้ดเข้าไปแล้ว ไม่มีโค้ดนะ อ่านอีกทีหนึ่ง เนี่ย no code นะ ทีนี้ ค่าสด ดูแค่หัวฉีดนะครับ4ต้นนะ1 2 3 4จากภาพเบื้องต้น นะ ค่าหัวฉีดนะครับ เห็นไหมนะ แจ่มเลยนะหลังจากที่เราทำการ เปลี่ยน ปลายหัวฉีดนะครับผมชัดเจนนะครับ คันนี้ไม่มีวัดรอบนะ ชัดเจนนะ ทีนี้เหลืออย่างหนึ่งวิ่งทดสอบทดลองนะครับเดี๋ยวออกไปวิ่งด้วยกันนะครับทดสอบด้วยกัน คันนี้ ลืมถ่ายให้ดูนะตอนประกอบนะพอดีวุ่นๆ คันนี้ ตอนที่รื้อหัวฉีดออกมาทำนะครับหัวฉีดเขาใส่เบอร์879นะครับ เบอร์879ก็ตรงรุ่นนะครับแต่ว่าประเด็นมันคือทำไมมันควันเยอะขนาดนั้นนะน้ำมันมันจ่ายหนักนะครับ ควันกบถนนเลยวิ่งแล้วก็เครื่องเขย่านะครับ สั่น นะ เนี่ยตอนไปลองไม่ได้ถ่ายให้ดูนะมองหลังเนี่ย ควันกบเลยนะครับตอนนี้นะ ไม่มีเลยนะครับควัน ออกตุยๆนิดนึงนะเข้าด่านยังไงก็รอดนะครับ ถ้าแบบเดิมที่มานะเข้าด่านปุ๊บเรียบร้อย โดนแน่ควันดำนะครับ น้ำมันจ่ายหนักกินน้ำมันด้วย ใส่ปลายตัวนี้ไปนะ ประหยัดน้ำมันนะครับ แล้วก็รถวิ่งดีกว่าเดิมแน่นอนนะ เดี๋ยววิ่ง ลอง ซัดดูนะยาวๆ ไม่ได้ซัดแบบวัยรุ่นนะ <laughs> รถมันซัดไม่ได้นะครับมันเป็นรถบรรทุกนะครับผม ก็ไปเรื่อยๆอุ้ยไปน้ำมันมาอีกแล้วนะครับ ไปน้ำมันมาอีกแล้ว โอ้ ปูดเลยปูดเลยนะครับ เจ้า ควันไม่มี จบแน่นอนนะคันนี้เดี๋ยวรอ ไปดูนะตอนรอบเดินเบาว่าเครื่องยนต์จะสั่นเขย่าหรือไม่นะครับ จากภาพเดิมนะครับ จบนะจบนะคันนี้เครื่องยนต์นิ่งกริบเลยนะครับ ออกไปซัดมาแล้วนะ อันนี้เป็นรถ ใส่เพลามานะขับเร็วไม่ได้นะขับได้ประมาณ100ก็เสียวแล้วครับ <laughs> ก็ ที่ทำไปก็มีคันนี้นะเก็บระบบน้ำนะระบบน้ำน้ำมันเครื่องเปลี่ยนถ่ายใหม่นะครับแล้วก็ เกียร์เฟืองท้ายจัดให้ไปเลยนะ1ชุดนะครับ ส่วนถ้อยดีเดี๋ยว FC มาล้างทีหลังนะกับเคสนี้ จบแล้วจบแล้วนะพร้อมส่งงานนะ น้ำมันเดี๋ยวให้ FC ไปเติมเองครับ เอา คันนี้เครื่องเขย่าสั่นเขกนะหัวฉีดตันหัวฉีดรั่วนะแก้ไขให้แล้วในการเปลี่ยนป้ายนะครับ ป้ายหัวฉีดนะเบอร์ที่ใช้นี่ สุดนะจูนเพิ่มก็ได้นะครับควันไม่ดำด้วยนะครับ เอากับเคสนี้ได้ความรู้ไม่มากก็น้อยครับก็อย่าลืมนะครับช่วยกดไลค์กดแชร์นะครับ กดติดตามนะทางช่อง YouTube อู่แง้เจริญการช่างนะครับและทางเพจ Facebook นะครับ อู่แง้เจริญการช่างนะที่สำคัญกระดิ่งกระดิ่งนะห้ามพลาดนะกดเพื่อเป็นการแจ้งเตือนนะครับเพื่อ เวลาละอัปโหลดคลิปลงไปนะ จะได้เตือนนะ ได้เป็นยอดวิวของเราด้วยนะครับ <laughs> ประมาณนั้นนะ อย่าลืมนะครับอย่าลืม กดไลค์กดแชร์นะครับสำคัญจริงๆครับ กับเคสนี้ได้ความรู้ไม่มากก็น้อยนะครับ วันนี้กล่าวคำว่า สวัสดีครับผม จะจบงบไม่บานปลายที่อู่แง้เจริญการช่างครับ
1, 2, 3, come on!
Come on, come on.